สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็เราอยู่กับนิยายเรื่องนักสำรวจดันเจี้ยนนะครับ อี พี ที่สี่สิบสี่ มีชื่อตอนว่าเหตุการณ์ดันเจี้ยนตอนที่เจ็ดนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเราไปรับชมรับฟังกันดีกว่านะครับ หลังจากที่คิดจะจัดการกับพ่อฉันก็เร่งทุกๆคนตอนนี้แหละโจมตีนายเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอโยนฮาวาวู หยุดถามและโจมตีได้แล้วโดยคำนี้ฉันก็ได้พุ่งเข้าไปหาอารักเน่วอลคลายมันมีผลเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นถ้าหากพวกเราไม่สามารถจะเอาชนะมันได้ภายในห้านาทีพวกเราจะโดนเสน่ห์ของเธออีกครั้งฉันฉันในตอนนี้ไม่มีมานะฉันได้ใช้มันไปหมดแล้วในการระเบิดกองทัพ นี่เธอใช่ระดับ เอส เอส จริงเหรอ เฮ้พวกเราจะไม่สามารถทำอะไรได้หากไม่มีฉัน ฉันกำลังฟื้นตัวอยู่รอเดี๋ยวนะ มันเป็นความจริงที่ว่าเธอเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญที่สุดเธอเป็นอาวุธที่อารักเน่หวาดกลัวที่สุดป่าดำในตอนนี้ได้ถูกหยุดเอาไว้กับการระเบิดครั้งใหญ่มันเหมือนกับอารักเน่เช่นกันขาข้างหนึ่งของเธอได้หายไปและของเหลวสีดำก็ไหลออกมาจากกระดองที่แข็งแกร่งของเธออย่างที่พูดมัตติฟอร์ดเป็นนักเวทไม่ว่าเธอจะเรียนการใช้มานามามากแค่ไหนก็ตามมันก็เป็นเรื่องปกติที่มานาของเธอจะหมดไปในการใช้ระเบิดครั้งใหญ่นั่น หลังจากนั้นอารักเน่ก็ยกร่างกายขึ้นและก็มีควันลอยออกมามันเป็นพิษ สิ่งที่ฟังดูเหมือนจะเป็นเสียงร้องเพลงที่สวยงามในตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าเสียงคำรามของมอนสเตอร์เลยในเวลาเดียวกันนั้นสองขาของอารักเน่ก็ได้พุ่งเข้ามาหาเราฉันรู้สึกได้โดยสัญชาตญาณเลยว่าถ้าโดนมันฉันจะต้องตายอย่างแน่นอนคนของฉันได้ลุกขึ้นในทันทีจากนั้นฉันจึงใช้ความเร็วศักดิ์สิทธิ์พุ่งผ่านขาที่โจมตีเข้ามาและส่งหมัดไปที่ร่างกายส่วนบนของมัน การปล่อยให้ฉันเข้าไปชิดตัวมันคือจุดจบสายฟ้าคลั่งเพราะว่าฉันได้ใช้มานาไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเร็วศักดิ์สิทธิ์ฉันเลยสามารถจะรักษาระยะเวลาของสายฟ้าคลั่งได้เพียงแค่ แปดสิบ วินาทีเท่านั้นในขณะที่ฉันได้ใช้สายฟ้าคลั่งสายฟ้าที่อยู่ในถุงมือของฉันก็ได้ขยายตัวออกมาปกคลุมร่างกายของฉันทั้งหมดฉันรู้สึกว่ามันทำให้ทุกๆส่วนในร่างกายของฉันแข็งแกร่งขึ้นฉันสามารถบอกได้เลยว่าพลังโดยรวมของฉันเพิ่มขึ้นมากกว่าสองเท่า จากภายนอกฉันดูราวกับว่าจะส่องสว่างออกมาเหมือนฉันจะสามารถปล่อยสายฟ้าออกมาจากร่างกายได้เลยดังนั้นฉันจึงรู้แล้วว่าทำไมมันถึงเรียกว่าสายฟ้าคลั่ง นายท่านมีบางอย่างกำลังดึงพลังของฉันออกไปอย่างเต็มที่ อดทนเอาไว้หน่อยนะไพก้า ฉันจะจบมันให้เร็วที่สุดอ่ะโอเคฉันจะทำให้ดีที่สุดนายท่านก็ด้วยนะ โดยเสียงให้กำลังใจที่น่ารักของไพก้าฉันได้กำหมัดที่มีสายฟ้าปกคลุมและต่อยลงไปบนใบหน้าของอารักเน่แม้ว่ามันจะดูเหมือนใบหน้าของผู้หญิงที่อ่อนแอหากมองจากด้านนอกแต่มันก็ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน นี่มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะปรากฏกับบอส ความจริงแล้วอารักเน่ได้กรีดร้องและพยายามจะกัดหมัดของฉันในเวลาเดียวกันเธอก็ยกขาทั้งสองขึ้นมาโจมตีฉันไปด้วยโชคดีที่พ่ออยู่ตรงนั้นและหยุดมันทันแกกล้าที่จะยั่วยวนฉันถึงแม้ว่าฉันจะมีภรรยาแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันจะเอาใยของแก และเอามันไปทำชุดเดทให้กับภรรยาและยุยของฉัน สุดยอดคลื่นหอก พ่อดูเหมือนจะใช้ทักษะที่ทรงพลังของเขาซึ่งทำให้อารักเน่กรีดร้องและดวงตาที่ใหญ่โตสั่นเทาออกมาโดยช่องว่างนี้ ฉันได้ใช้ขาล็อกที่เอวของเธออย่างรวดเร็ว แม้ว่าเธอจะเป็น monster แต่ฉันก็ยังสามารถสัมผัสใกล้ชิดกับร่างกายของผู้หญิงที่เปลือยเปล่าได้ กลิ่นที่หอมหวานและผิวนุ่มของเธอทำให้ฉันได้ฟุ้งซ่าน หลังจากที่พ่อเห็นเช่นนี้พ่อก็ได้ตะโกนออกมา ไอ้ลูกชั่ว ฉันจะบอกเรื่องนี้กับยุย เงียบน่า คุณคังยงอู พ่อไม่สามารถจะทำให้คนอื่นรู้ว่าพวกเราเป็นพ่อลูกกันได้นะ หลังจากการตะโกนนั้น ฉันก็ยังคงต่อยไปที่ใบหน้าของอารักเน่อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเธอจะเป็น monster แต่การที่ทำแบบนี้กับรูปลักษณ์ที่สวยงามของเธอ มันเหมือนกับว่าฉันกำลังจะทำอะไรกับมนุษย์ที่ไร้ทางสู้ แต่ว่าฉันก็เลือกที่จะไม่สนใจ อย่าได้เปิดปากของแกออกมานะ เอาหมัดของฉันไปกิน บึก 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 หลังจากที่ฉันได้ต่อยไปที่ใบหน้าของเธออย่างต่อเนื่องโดยแรงทั้งหมดของฉัน ในที่สุดใบหน้าของเธอก็ได้ฉีกขาดออกมา และเลือดพิษของเธอก็เริ่มไหลออกมา อย่างไรก็ตามสายฟ้าที่หุ้มร่างกายของฉัน มันก็ไม่ปล่อยให้พิษเข้ามาสัมผัสร่างกายฉัน ฉันยังคงชกต่อไปเพื่อสร้างความเสียหายมากที่สุดก่อนที่เวลาจะหมดลง ในเวลาเดียวกันนั้น เพื่อในกรณีฉุกเฉิน ฉันไม่สามารถจะจัดการกับเธอได้ในเวลาที่กำหนด ฉันก็ไม่ลืมที่จะเตรียม potion ต่างๆที่ฉันมีเอาไว้ อารักเน่ดูจากหงุดหงิดที่เธอไม่สามารถจะทำอะไรได้ และเธอก็ได้สะบัดแขนมาโจมตีฉัน แม้ว่าแขนนั่นจะถูกบอบบาง แต่ผลกระทบเมื่อเธอตีมาที่เกราะของฉัน มันก็มากอย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าแขนของเธอจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับขาของเธอ แต่มันก็ยังมีความแข็งแกร่งที่มากพอ นอกจากนี้เมื่อเวลาได้ผ่านไป เธอตระหนักได้ว่ามันคือสถานะที่คุกคามชีวิตของเธอ เธอก็ได้ยิงใยออกมาจากก้น เส้นใยแมงมุมได้พุ่งออกมาทั่วทิศทาง จากนั้นก็รวมกันเป็นเส้นใหญ่และโจมตีไปที่พ่อและฉัน ในขณะที่เราอยู่ในฐานะสุดยอดเกราะ การโดนโจมตีพวกนี้ มันไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเคลื่อนไหวของเราเลย แต่ว่าพวกเราก็ยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่ ขณะนั้นเอง ถ้าฉันล้มลงไปเพราะโรคโลหิตจาง มันจะต้องเป็นความผิดของพวกนายสองคน คิวตี้ช่วยออกไปหน่อยได้ไหม เหมือนกับเธอจะพิสูจน์คำว่าเพชร ยังไงก็เป็นเพชรแม้อยู่ในกองขยะ มัตติฟอร์ดได้อ่าขยับทำในสิ่งสุดท้าย ฉันรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่ลอยผ่านไหล่ของฉันไป มันเหมือนกับลูกศร ในเวลาเดียวกันนั้นใยแมงมุมพิษที่กำลังเข้ามาโจมตีฉันก็ถูกเผาและหายไป ไม่เพียงแค่นั้นยังมีบอลเพลิงอ่าสีขาวลอยเข้ามาในร่างกายของอารักเน่อีกด้วย ซึ่งนั่นทำให้มันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ในเวลาเพียงสั้นๆ มัตติฟอร์ดได้ฟื้นฟูมานาจนเพียงพอที่จะใช้ทักษะอื่นได้ แม้ว่าเธอจะน่าเศร้าในบางส่วนแต่พลังของเธอมันก็ยังเป็นสิ่งที่น่าตกใจ ในความจริงแล้วฉันเกือบจะหล่นลงไปจากจุดยุทธศาสตร์ โชคดีที่ว่าฉันยังมีผลของวอลคลายอยู่ ซึ่งทำให้ฉันรักสถานะนี้เข้าไปอีก มันไม่ธรรมดาเลย ฉันได้เปลี่ยนอารมณ์ทั้งหมดเป็นความโกรธและลงไปที่อารักเน่ ฮ่าฮ่าฮ่าตายซะ ตายซะคลื่นกระหน่ำ มันเป็นช่วงเวลาที่ฉันได้ค้นพบว่าใครเป็นคนสอนภาษาที่หยาบคายนี้แก่ฉัน พ่อและฉันได้ตะโกนออกมาอย่างหยาบคายในตอนที่โจมตีอารักเน่ เธอได้หันมากรีดร้องและเหวี่ยงมือทั้งสอง พร้อมกับขาของเธอทั้งห้าออกมา ในการตอบสนองนี้ฉันก็ได้ใช้ทักษะผิวมังกร เมื่ออารักเน่โจมตีฉันดวงตาของเธออ่าก็เบิกกว้าง ใช่แล้วนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการได้ยิน สัตว์ชนิดหนึ่งริอาจจะมายั่วยวนมนุษย์สำหรับแกน่ะ มันยังเร็วไปล้านปี ตายซะ ฉันได้คิดว่าจะใช้ระเบิดสายฟ้าทมิฬแต่แล้วฉันก็เลือกที่จะเก็บมันไว้เพื่อในกรณีที่เกิดเหตุการณ์จู่โจม นอกจากนี้ฉันยังรู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นอย่างใด เพราะว่าผิวหนังมังกร มันทำให้ความเร็วของฉันลดลงไปครึ่งหนึ่ง แม้อย่างนั้นฉันก็ยังตามความเร็วของอารักเน่ได้ทัน มันไม่สามารถจะหลบฉันได้ หมัดที่แข็งแกร่งของฉันได้เสริมโดยผิวหนังมังกร มันมีพลังทำลายล้างที่มากพอที่จะชดเชยความเร็วไปได้ ในที่สุดมันก็ถึงจุดจบ หมัดของฉันได้เจาะเข้าไปในหนังของเธอ และทำลายกระดูกของเธอไป อารักเน่ได้ร้องออกมาสั้นๆ และเดินกระโผลกกระเพกไปมาแล้วล้มลง ในที่สุดฉันก็ออกจากท่าล็อกและยกเลิกการใช้งานทักษะสายฟ้าคลั่ง สมาชิกทุกคนในปาร์ตี้ได้คลายจากความตึงเครียด หลังจากที่รู้ว่าการต่อสู้กับบอสได้จบลงแล้ว <sighs> ฉันเหนื่อย ทำได้ดีมากเลย ยวนฮาวาวูจบได้สวย คุณดูเท่มาก ทันใดนั้นผลของสายฟ้าคลั่งก็ได้หายไป ฉันได้รู้สึกถึงบางอย่างและเหมือนจะล้มลงไป มานาของฉันได้ถูกใช้ออกไปจำนวนมาก มันทำให้ฉันรู้สึกปวดหัว และร่างกายของฉันก็หมดแรงไป จากการฝืนกล้ามเนื้อ มีเพียงผิวหนังมังกรเท่านั้นที่ทำให้ฉันยังไม่ล้มลงไป เมื่อฉันได้พยายามจะดึงมือออกมาจากหัวของอารักเน่ ฉันก็รู้สึกได้ถึงบางอย่างระหว่างทาง เมื่อฉันเจาะผ่านสมอง และดึงมันออกมา มันก็คือบูสโตน แม้ว่ามันจะมีขนาดที่เล็ก แต่มันก็สามารถจะหาได้ยากมาก เหมือนกับแมงมุมยักษ์ ทันใดนั้นฉันก็รู้สึกถึงความแข็งแกร่งในร่างกายของฉันอีกครั้ง ด้วยดวงตาที่เป็นประกาย ฉันได้โชว์บูสโตนให้ทุกๆคนดู โอ้ นี่มันดูเหมือนจะแพงมาก ทุกคนดูสิ เฮ้ ฉันรู้ว่ามันเป็น monster แต่นายไม่ควรจะเจาะเข้าไปในหัวของผู้หญิงสวยแบบนั้นนะ มัตติฟอร์ด เธอเรียกมันว่า monster ดังนั้นก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนัก คุณดูเท่มากเลย ยวนฮาวาวู คุณเท่จริงๆ คุณนี่เหมือนกับหุ่นรบในประเทศของฉันเลย ไม่เหมือนกับมัตติฟอร์ดที่เชิดหน้าใส่ฉัน มินามิได้ชมฉันด้วยดวงตาที่เป็นประกาย ฉันไม่รู้ว่าหุ่นรบที่เธอหมายถึงมันคืออะไร แต่น้ำเสียงของเธอมันเป็นการชมเชย ฉันเลยได้ยกนิ้วให้เธอและสไลด์ลงมาจากอ่าอ่าตัวของอารักเน่ จากนั้นฉันก็เห็นพ่อถูข้างในขณะที่จ้องไปที่ขาของอารักเน่ที่พ่อฉีกออกมา เมื่อเขาเห็นฉันมองไป พ่อก็ได้เคาะหอกกับขาของแมงมุม และพูดออกมาอย่างมุ่งมั่น นี่ นายไม่คิดว่ามันจะอร่อยดีเหรอ ถ้าทอดมันนะ เหมือนกับปูไง มันมีพิษนะ พ่อได้นิ่งไปเลยเมื่อได้ยินฉันพูดขึ้น จากนั้นเสียงของระบบก็ดังออกมา ตึงคุณได้เอาชนะบอสในเหตุการณ์ของดันเจียนอารักเน่ หนึ่งแสนทองจะถูกแบ่งให้กับสมาชิกในปาร์ตี้อย่างเท่าเทียม คุณได้รับ สองหมื่นห้าพัน ทอง ข้างชินมีผลงานมากที่สุด เลือกรางวัลของคุณ หนึ่ง ผ้าไหมของอารักเน่ สอง หอกดินดำของอารักเน่ สาม ต่างหูใยแมงมุมของอารักเน่ สี่ สร้อยข้อมือของอารักเน่ ว้าว ผลงานของฉันมากที่สุดอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าฉันคิดว่ามัตติฟอร์ดจะมีผลงานที่มากที่สุด แต่ตอนนี้ฉันก็ได้คิดเกี่ยวกับมัน แม้ว่ามัตติฟอร์ดจะมีพลังไฟที่ยอดเยี่ยมตลอดดันเจียน แต่ความเสียหายที่เธอทำกับอารักเน่ มีเพียงแค่การระเบิดในตอนแรกกับโจมตีครั้งสุดท้าย อ่าของคิวตี้เท่านั้น เธอน่าจะมีผลงานสูงที่สุด แต่มันดูเหมือนว่าผลงานของเธอจะไม่ได้สูงไปกว่าฉัน ตามที่คาด มัตติฟอร์ดได้บ่นออกมา อะไรนะ ใครได้คะแนนผลงานมากที่สุด ทำไมมันไม่ใช่ฉัน มันเป็นฉันเองคุณมัตติฟอร์ด อืม ถ้าเป็นนายแล้วถ้าอย่างนั้น อืม แต่ฉันก็ไม่ต้องการที่ยอมรับมัน โชคดีที่คนอื่นไม่สามารถจะเห็นข้อความที่ฉันได้ยินได้ ฉันได้ลืมเรื่องนี้ไปเลย แต่ว่าชื่อจริงของฉันก็ยังไม่ถูกค้นพบ หลังจากที่ตอบมัตติฟอร์ดไป ฉันได้ตรวจสอบของรางวัลอย่างช้าๆ บางทีอาจจะเป็นเพราะการเคลียร์ดันเจียน อ่าโดยคนเพียงสี่คน รางวัลทั้งหมดจึง อ่า ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม อย่างที่พูดฉันรู้ว่าไอเทม อ่า ในลิฟต์ที่อยู่สูง มันจะดีกว่าอันที่อยู่ล่าง เนื่องจากว่าชุดเดรสและตุ้มหูมันดูเหมือนจะเป็นแค่ของผู้หญิงเท่านั้น ฉันเลยมีเพียงแค่ อ่า หอกหรือสร้อยข้อมือเท่านั้น ฉันได้เหลือบไปมองพ่อ อาวุธของพ่อมันเป็นหอกเงินเหมือนกับฉัน ฉันสงสัยว่าฉันควรจะให้หอกตามความอาวุโสดีหรือไม่ เอาล่ะ ฉันได้ตัดสินใจไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีก่อนที่จะหยิบหอก อ่า ดินดำออกมาโดยไม่ลังเล จากนั้นฉันก็ยัดมันลงไปในช่องเก็บของอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะไม่ให้พ่อเห็นมัน มันเป็นการโจรกรรมที่สมบูรณ์แบบ จบตอน